เริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกกันเลยนะคะ เรื่องของการช่วยชีวิตพี่น้องประชาชนผ่านทางท่าอากาศยาน ทางแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะมีการสั่งเฮลิคอปเตอร์บินด่วน ช่วยชีวิตประชาชนที่จังหวัดนราธิวาสค่ะหลังต้องรักษาโรคหลอดเลือดแดงใหญ่ในสมองตีบค่ะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนนาได้รับการประสานจากโรงพยาบาลสุไหงโกลกและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติผ่านแพทย์ย้ายกองทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ข้อรับการสนับสนุนการลำเลียงผู้ป่วยด้วยเฮลิคอปเตอร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยชายไทยอายุ หกสิบเก้า ปีภูมิลำเนาตำบลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งต้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล songkhla นครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งแพทย์โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์วินิจฉัยว่าผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดแดงใหญ่ในสมองตีบต้องรับการผ่าตัดสมองด่วนจึงประสานโรงพยาบาลปลายทางข้อส่งรับการรักษาด้วยการผ่าตัดลิ่มเลือดที่โรงพยาบาล songkhla นครินทร์ภายหลังได้รับการประสานพลโทสันติสกุลตนาแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้สั่งการส่วนที่เกี่ยวข้องใช้เฮลิคอปเตอร์ดำเนินการลำเลียงผู้ป่วยจากจังหวัดนราธิวาสไปยังโรงพยาบาล songkhla นครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นการด่วนปัจจุบันคนไข้รายดังกล่าวอยู่ระหว่างการรักษาค่ะ
ทั้งนี้นะคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนนาก็ได้ยึดถือนโยบายของกองทัพบกในการนำยุทโธปกรณ์ของกองทัพเทเว้นว่างจากภารกิจของทหารเพื่อช่วยเหลือและก็ดูแลพี่น้องประชาชนในยามฉุกเฉินเพราะว่ายุทโธปกรณ์นะคะที่จัดหามาทุกชิ้นก็มาจากภาษีของประชาชนโดยวันนี้ค่ะก็นับเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะในรอบเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้มีการนำเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกไปใช้ในภารกิจนำพาประชาชนที่ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลอย่างฉุกเฉินเพื่อไปรักษาต่อในโรงพยาบาลที่พร้อมกว่าค่ะเพื่อต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์และก็เคียงข้างประชาชนในทุกโอกาสค่ะ
ค่ะ